สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fuse Figure นะครับ ใน EP นี้เราจะมารีวิวฟิกเกอร์มวยปล้ำนะครับ ก็มีแฟนคลับขอเข้ามา ผมก็ไม่ได้รีวิวมานานมากแล้ว ก็มาเริ่มมาที่ตัวนี้เลย ตัวที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะครับ ก็คือ Big Van Vader เป็นนักมวยปล้ำสายจอมพลังนะครับ ยุคเก่าหน่อยอาจจะรู้จักกันดี แกไปปล้ำทั้งในอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ไปหลายที่เลย ถ้าใครยังพอจำได้ก็คือคนที่เจอกับสติงนะครับ ตอน โอ้ยแมตช์ยุคเก่ามากเลย ตัวนี้เป็นเวเดอร์น่าจะ Elite 31 นะครับ Elite ที่ 31 ตัวนี้จะออกมาเป็น 2 เวอร์ชันจะมีรุ่นกล่องตำนานที่มีผ้าคลุมนะ มีผ้าคลุมเป็นผ้า แล้วก็ ตัวที่ผมถืออยู่ก็คือ Elite 31 นี่แหละครับ โอเค ตัวเวเดอร์มาพร้อมกับหน้ากากยาง แล้วก็อีกอันนึงผมขอเรียกว่าหมวกเกราะแล้วกัน แบบนี้เลย น่าจะเป็นยางเหมือนกันนะ นิ่มๆ มันนิ่มๆหน่อยนะครับ มีหนามบริเวณเกาะ อันนี้ก็คือด้านหลังครับ นี่ เหมือนแมงสาบเลย <laughs> ผมอันนี้ไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ดีไซน์อันนี้มาจากไหน น่าจะเอาไว้ใส่ทับเลยนะครับ แต่ว่ามันติดหน้ากากอยู่ ก็ต้องเอาหน้ากากยางออกก่อน ซึ่งเอาออกยากมากเลย มันเป็นยางนิ่มๆ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูส่วนของกล่องนิดนึงนะครับ นี่ ส่วนของกล่องนะครับ ก็เป็นรูปหน้าเวเดอร์อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ก็มีประวัติของแกนะครับนี่ครับ สูง 6.5 ฟุต แล้วก็น้ำหนัก 450 ปอนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอื่นๆในซีรีส์นะครับ โอเค กลับมาที่ฟิกเกอร์ของเราต่อนะครับ ตัวของเวเดอร์ เดี๋ยว ผมให้ดูตอนถอดหน้ากากนะครับ เดี๋ยวขอไปถอดหน้ากากแป๊บนึง โอเคครับ กลับมาที่ตอนถอดหน้ากากแล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวหน้ากากยาง เป็นยางนิ่มๆเลย เก็บรายละเอียด มีงานปั้น มี การลงสีนะครับ นี่ มีรายละเอียดสวยงามเลย ผมว่าเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะ ตรงส่วนของหน้ากาก คุ้มค่าครับ คุ้มค่ามาก ก็หน้าตาของเวเดอร์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ดุดัน นี่ครับ มีเขาแล้วก็ทรงผมมันเป็นเอกลักษณ์ของแกนะครับ นี่ โอเค จุดขยับนะครับ หัวก็มันหมุนได้รอบเลยนะ หัวหมุนได้รอบเลย แล้วก็ หน้าก็ขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงได้นิดหน่อย ที่ผมไม่หมุนรอบเพราะว่าผมกลัวหลวมนะ แต่หมุนให้ดูก็ได้ครับ มันติดตรง คอนิดหน่อย เดี๋ยวถลอกไม่เอาดีกว่า <laughs> โอเค แขนหมุนได้ 360 องศาเลยครับ กางออกได้ bicep หมุนได้นะครับ ข้อศอกเป็น single joint แล้วก็ข้อมือเป็นแกนนะครับ หมุนได้ขึ้นลงได้ โอเค หน้าอกนะครับ ขึ้นลงได้ เอวหมุนได้หมดเลย หมุนได้รอบเลย ขาก็มี2จุดนะครับ มีต้นขาหมุนได้ แล้วก็ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ ไม่ขอกางไปข้างหลังดีกว่า ไม่ขอกางขาไปข้างหลังนะครับ <laughs> กลัวมันหัก แต่มันก็ไม่ได้หักอะไรหรอกครับ มันติดก้นมันอาจจะ กางไปข้างหลังไม่ได้ ตรงเข่ามีสนับเข่านะครับ มันจะติดๆนิดหน่อย ก็คือประมาณนี้ มันจะขยับไม่ได้เยอะ แต่ถ้าเอาออกก็น่าจะขยับได้เยอะกว่านี้นะ โอเค ข้อเท้า หมุนได้รอบเลยนะครับ โอเค บิดได้นิดหน่อย โดยรวมผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มมากเลยนะ ทางด้านความสวย เก็บรายละเอียดมาก็ดีเลย ของแถมก็ครบนะ ครบเลย ตัวของแกนะครับ มีสแกนชื่อที่ชุดอะไรด้วย ก็สวยดี ตัวนี้คุ้มค่ามาก ปัจจุบันก็ มันหายากแล้วนะ หายากมากเลยตัวนี้ เพราะว่าเวเดอร์เนี่ยเขาผลิตมาแค่2รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นกล่องตำนานที่มีผ้าคลุมรุ่น Legend นั่นแหละ แล้วก็ ตัว Elite 31 ตัวที่ผมถืออยู่นะครับ ถ้าใครฝากหาก็ต้องเตรียมงบพอสมควรเลยนะตัวเนี้ย ผมได้มา พันต้นๆนะ พันต้นๆ มีกล่องของครบมือ2ครับ สภาพดีมากตามที่เห็นเลย โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะสลับไปเป็นของเนก้านะครับ เหลือไม่กี่ตัวละ เดี๋ยวจะเป็นตัวอะไรคอยติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ